ในที่นี้นะคะทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็ได้มีการจัดอันดับ สิบ ข่าวปลอมที่สูงสุดนะคะที่ประชาชนแชร์กันมากที่สุด อันดับแรกเลยค่ะจะเป็นเรื่องของเคี้ยวเม็ดมะละกอสุกแล้วกลืนโดยไม่ต้องกินน้ำตามวันละสามเม็ดรักษามะเร็งระยะสุดท้ายเห็นผลภายในหนึ่งเดือน ตรงนี้นะคะจะเป็นข่าวปลอมที่คนแชร์กันสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ อันดับสองค่ะจะเป็นเรื่องของปรากฏการณ์อะฟีลิอัมนะคะโลกอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ระยะทาง ห้า นาทีแสงหรือว่า เก้าสิบ ล้านกิโลเมตร อันดับสามค่ะจะเป็นเรื่องของอย.แพ้คดีนะคะหลังไฟเซอร์ถูกบังคับให้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับผลข้างเคียงของวัคซีน อันดับสี่ค่ะจะเป็นเรื่องของกสทช.โทรแจ้งประชาชนขอระงับสัญญาณโทรศัพท์นะคะ และจะติดแบ็คลิสต์ไม่สามารถเปิดเบอร์ใหม่ได้ อันดับห้าค่ะจะเป็นเรื่องของการสแกน คิว อาร์ Code จากใบนำจ่ายสิ่งของส่งทางไปรษณีย์สามารถถูกดูดเงินในบัญชีได้ อันดับหกค่ะเป็นเรื่องของพายุนะคะว่าวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีพายุโหมเข้ามาพร้อมกันถึง เก้า ลูก และล้อมประเทศไทยจนทำให้เกิดน้ำท่วมกรุงเทพมหานครได้ อันดับเจ็ดค่ะจะเป็นเรื่องของยาพาราเซตามอลที่มีส่วนผสมของไวรัสแม็กชูโปนะคะ อันดับแปดจะเป็นเรื่องของสาธารณสุขเตือนไข้หวัดใหญ่ครั้งนี้นะคะจะเป็นโรคร้ายแรงมากให้งดการเดินทางรวมถึงกิจกรรมทุกประเภท